สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่ห้าสิบห้าหนังสือนิทาน สุดท้ายค่ำคืนนั้นเจ้าอิงวาได้ครองอันดับหนึ่งไปอย่างที่ทุกคนคาดคิดเอาไว้ รางวัลของผู้ที่ได้รับอันดับหนึ่งก็คือป้ายทองประทับตราจากแคว้นหมิง ยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานศิลปะการวาดรูป พร้อมกับทองคำอีกหนึ่งกล่องสิ่งนี้พอได้ช่วยให้นางมีกำลังใจมากขึ้นถึงแม้ว่ากลับไปจะต้องไปคิดหานิทานภาพวาดมาให้ฮ่องเต้น้อยก็ตามเช้าวันต่อมาชาวเมืองหนันจิงทุกตรอกซอกซอยล้วนแต่พูดถึงปรมาจารย์เจ้ากัน นอกจากเรื่องความสามารถของนางแล้วก็เรื่องที่นางมีบุตรชายที่อยู่ในวัยพูดจารู้เรื่องแล้ว ใครจะนึกว่าสตรีที่อายุน้อยที่แท้นางเคยแต่งงานและยังอยู่ในสถานภาพแม่ม่ายลูกติด ทำให้มีหลายเสียงเกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดี มีทั้งคนที่ชื่นชมนับถือในความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้ มีหลายคนอยากที่จะทำความรู้จักกับนางเพื่อหวังผลประโยชน์จากชื่อเสียงของนางโดยไม่เกี่ยงว่านางเป็นม่าย เพราะมั่นใจในตระกูลของตนเองแต่ยังไม่มีโอกาสได้พบนางเท่านั้น และมีอีกหลายคนที่ดูแคลนเพราะความริษยาในใจ ตำหนิว่านางเป็นสตรีไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องพึ่งพาบุรุษอยู่ดี แต่ถึงกระนั้นเจ้าอิงวาหาได้สนใจคนอื่น นางรู้อยู่แล้วว่าเกิดเป็นคนที่อยู่ในความสนใจของคนหมู่มากย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีคนชอบและคนไม่ชอบ นางไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักเพราะไม่ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนางก็ยังใช้ชีวิตของนางอย่างมีความสุขกับลูกชายของนางอยู่ดี ไหนบอกว่าจะนอนพักผ่อนยาวแล้วนี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ กลับจากงานเลี้ยงไปเฟยหลงสั่งห้ามคนมารบกวนการพักผ่อนของเจ้าอิงวา แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากเขาเข้าวังนางก็เรียกคนมาช่วยกันตัดกระดาษตั้งแต่เช้าตรู่ไม่ได้นอนพักผ่อนอย่างที่ขอเอาไว้เลยด้วยซ้ำ ภาพที่เห็นหลังจากที่เดินเข้ามาคือเจ้าอิงวากำลังนั่งคุกเข่าบนพื้นใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นลงบนม้วนกระดาษแล้วมีคนของเขากำลังช่วยกันปักผ้าไหมสีสันสวยงามอยู่สองคน ด้านหน้ามีบ่าวผู้ชายกำลังใช้เหล็กแหลมเจาะแผ่นไม้กับกระดาษที่ตัดเอาไว้อยู่หลายกอง ไม่รู้ว่านางคิดจะทำอะไรอีกแล้ว ข้ากำลังทำสมุดวาดภาพแล้วค่อยวาดพาพลงไปถวายฝ่าบาทเจ้าค่ะ หญิงสาวพูดในขณะที่มือก็ยังทำงานไม่หยุดเพื่อทำเป็นตัวอย่างให้พวกเขาดูก่อนแล้วค่อยทำตามเจ้าอิงวาวัดขนาดกระดาษพอพับครึ่งให้ได้เท่ากับ เอ สี่ ในยุคปัจจุบัน แล้วให้คนช่วยกันใช้กรรไกรตัดเอาไว้หลายแผ่น จนได้จำนวนที่คำนวณจากประโยคนิทานเอาไว้พอดี แล้วทำการทากาวตรงสันปกเจาะรูเสร็จก็ใช้เชือกป่านน้อยแต่ละรูจนหมด แล้วค่อยมาทำปกหนังสือด้วยแผ่นไม้เนื้อบางสองแผ่น ถูกห่อด้วยผ้าไหมเนื้อดีที่นางให้คนของไปเฟยหลงที่มีความสามารถในการปักลายตามแบบที่นางวาด ตรงมุมปกด้านล่างกับชื่อหนังสือมาหุ้มแผ่นไม้เนื้อบางเพื่อทำปกหน้าปกหลัง เห็นเจ้าอิงวาง่วนอยู่กับการทำงานไปเฟยหลงไม่รู้ว่าจะทำอะไร เขายืนมองอยู่ชั่วครู่สุดท้ายก็ลงไปนั่งบนพื้นหาเรื่องชวนคุย มีอะไรให้ช่วยหรือไม่ ท่านไม่ต้องทำงานหรือเจ้าคะ เจ้าอิงวาเงยหน้าขึ้นมาถาม ทำเสร็จแล้วเหลือสั่งงานเอาไว้ก่อนเดินทางไปเท่านั้น เช่นนั้นช่วยเขียนเนื้อเรื่องคำบรรยายในแต่ละหน้าให้ข้าก็ได้เจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าเอานิทานภาพวาดของเสี่ยวหลินมาให้ดูเป็นตัวอย่าง เจ้าอิงวาลุกไปหยิบหนังสือนิทานภาพวาดที่นางวาดให้ลูกชายมายื่นให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อน จะได้เข้าใจง่ายขึ้นที่จริงนางเองก็สามารถเขียนได้ แต่นางเคยเห็นตัวหนังสือของไปเฟยหลงงดงามและมีเอกลักษณ์ดีนางจึงมอบให้เป็นหน้าที่ของเขาดีกว่า อีกอย่างนางเองก็ขี้เกียจเขียนจริงๆไปเฟยหลงเปิดหนังสือนิทานของเจ้าอิงวาที่เขียนเรื่องราวน่าสนใจเอาไว้หลายเล่ม ภายในหนังสือนิทานไม่เพียงแค่มีภาพประกอบที่วาดอย่างงดงามในหนังสือเท่านั้น เขาคิดว่าผู้ใหญ่เองที่ได้เห็นก็คงชอบมันเช่นกัน ทั้งเรื่องราวน่าติดตามอีกทั้งแฝงไปด้วยคำสอนในนิทานมีบทสรุปสุดท้ายยังมีคำคมบางเล่มมีสรุปเนื้อหาในแต่ละเรื่องว่าเรื่องราวทั้งหมดต้องการจะสอนอะไรกับคนอ่านเขาคิดว่าหากมีหนังสือนิทานเช่นนี้ไม่เพียงแต่เด็กจะเรียนรู้ตัวอักษรและประโยคง่ายๆได้ยังเป็นการขัดเกลานิสัยใจคอของเด็กที่ได้อ่านมันไปในตัว หากมีใครสามารถทำเช่นนี้ได้เช่นนางก็นับว่าต่อไปเด็กน้อยของแคว้นนี้จะเติบโตมาเป็นบุคคลที่ดีได้อย่างแน่นอน อิงอิงบางครั้งข้าก็อยากจะรู้ว่าเจ้าคิดค้นพวกนี้ได้อย่างไร หากเด็กทุกคนมีโอกาสได้อ่านหนังสือนิทานของเจ้าจะดีแค่ไหนกันนะ เจ้าอิงวาชะงักมือหรือนางจะทำหนังสือนิทานขายแต่คิดถึงจำนวนที่ต้องทำนางก็ส่ายหน้า หากทำเช่นนั้นนางคงทำไม่ไหวแน่นอน แต่ในอนาคตหากมีลูกศิษย์มาช่วย สิ่งนี้สามารถเป็นรายได้ของพวกเขาได้เลี้ยงตัวเองได้ฝึกฝนการวาดรูปพัฒนาฝีมือและยังเป็นการสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย เห็นทีเรื่องรับลูกศิษย์นางต้องเก็บมาคิดใหม่แล้ว ท่านคิดว่าหากข้ารับลูกศิษย์มาทำหนังสือพวกนี้จะเป็นอย่างไรเจ้าคะ เจ้าจะเปิดสอนที่ไหนลูกศิษย์ที่เจ้าต้องการใช่กลุ่มปรมาจารย์พวกนั้นหรือเปล่า ไปเฟยหลงหมายถึงกลุ่มผู้อาวุโสที่เป็นตัวแทนของแคว้นอื่นที่เอาแต่รบเร้าให้นางรับพวกเขาเป็นศิษย์ไม่หยุดหลังจากสิ้นสุดงานเลี้ยง แม้กระทั่งตอนนี้หลายคนยังไม่ยอมกลับเพราะต้องการที่จะให้เจ้าอิงวารับพวกเขาเป็นศิษย์จริง แต่ยังดีที่ไม่กล้าบุกมาหาถึงจวนเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าค่ะถึงแม้ว่าพวกเขาจะฝากตัวเป็นศิษย์ของข้า แต่ข้าคงไม่กล้าที่จะเป็นอาจารย์ของพวกเขาคงทำได้แค่แลกเปลี่ยนความรู้กันเท่านั้นส่วนจะเปิดสอนที่ไหน แน่นอนว่าต้องเป็นหมู่บ้านหวงหลินเจ้าค่ะ ข้าอยากเปิดโอกาสให้คนอื่นที่ไม่มีโอกาสแต่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้และชื่นชอบงานศิลปะจริงๆมากกว่าคนที่ต้องการมีมันไว้เพื่อประดับบารมีอย่างที่ข้าเคยเห็นก่อนหน้านี้ก็พอ หากเจ้าประกาศรับศิษย์มันห้ามไม่ได้หรอกที่จะมีคนเช่นนั้นหลุดมา เจ้าคิดว่าจะคัดเลือกคนที่เจ้าต้องการได้หรือ ไม่มีปัญหาเจ้าค่ะข้ารู้ว่าต้องเลือกอย่างไรแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดดีกว่าข้าขอพักผ่อนใช้เงินให้สบายใจก่อนดีกว่าเจ้าค่ะ เอาไว้รอให้เสี่ยวหลินเข้าเรียนก่อนค่อยว่ากันอีกที เจ้าคิดจะให้เสี่ยวหลินเรียนที่ไหนหรือ ไปเฟยหลงเปิดหน้าหนังสือชวนเจ้าอิงวาคุยไปด้วย เขาเองก็อยากจะทราบว่านางวางแผนชีวิตและอนาคตของตัวเองอย่างไรต่อไป ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกที่นางผ่อนคลายพูดถึงความต้องการของตัวเองออกมาเอง คิ้วเรียวขมวดมุ่งเมื่อนึกถึงสถานที่เรียนของลูกชาย ที่นี่เด็กอายุหกขวบหากใครมีเงินก็สามารถส่งลูกไปเรียนในเมืองได้แต่กฎเกณฑ์ของที่นี่เด็กทุกคนต้องกินนอนที่สำนักศึกษาคล้ายกับโรงเรียนประจำในยุคของนางแต่ยาวนานมากกว่า เด็กจะอยู่ที่นั่นเป็นเดือนแล้วจะได้กลับมาอยู่บ้านห้าวันแล้วต้องกลับไปอีก นางคิดว่าเรื่องนี้นางคงทำใจไม่ได้ คงต้องหาโอกาสไปพูดคุยกับอาจารย์ที่นั่นก่อนที่จะให้ลูกไปเรียน หากเขาไม่ยอมนางยอมที่จะเปิดสำนักศึกษาที่หมู่บ้านเองเพราะแผนการสอนทุกภาควิชาในแต่ละช่วงวัยนางเคยเป็นอาจารย์มาก่อนนางย่อมรู้ดี เหลือแค่จ้างอาจารย์เก่งๆมาสอนให้สวัสดิการดีๆจะไม่มีคนมาสอนเลยหรือ คงเป็นสำนักศึกษาใกล้บ้านข้าจะได้ไปรับไปส่งได้ข้าไม่อยากให้เขาค้างที่อื่นถึงอย่างไรเขายังเด็กอยู่ ข้าเป็นห่วงเขาหากไม่เห็นด้วยตาตัวเอง หากไม่ได้จริงๆข้าจะเปิดโรงเรียนในหมู่บ้านหากไม่มีอาจารย์มาสอนข้ารบกวนใต้เท้าช่วยหาให้ข้าจะได้ไหมเจ้าคะ ได้ข้าจะหาอาจารย์ให้เจ้าเอง ประโยคสุดท้ายเจ้าอิงวาล้อเล่นไม่นึกว่าไปเฟยหลงจะตอบตกลงทันที ถึงแม้ว่าจะแปลกใจแต่ในเมื่อเรื่องดีเช่นนี้มีหรือนางจะไม่รับเอาไว้ ท่านพูดเองนะเจ้าคะกลับไปนี้ข้าจะไปซื้อที่ปีหน้าข้าจะเปิดสำนักศึกษา ข้าหวังว่าท่านจะไม่เปลี่ยนใจนะเจ้าคะ หญิงสาวยิ้มกว้างเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส ไปเฟยหลงเก็บหนังสือพร้อมกับจ้องตาของเจ้าอิงวาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ข้าไม่คิดจะเปลี่ยนใจแน่นอน สายตาคมที่จ้องมองมาทำเอาเจ้าอิงวายิ้มค้างรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกไปจากเดิม นางไม่ใช่เด็กสาวไร้เดียงสาที่ไม่เคยมีคนรักมีหรือจะมองไม่ออกว่าเขาคิดอะไรนี่นางกำลังถูกเด็กหนุ่มรุ่นลูกมาจีบอย่างนั้นหรือหญิงสาวแอบถอนหายใจในอดีตที่นางไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเป็นเพราะนางชอบอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวไม่อ่อนโยนอย่างเช่นสตรีคนอื่นที่ดูน่าทนุถนอมที่คอยพึ่งพาและปรึกษาพวกเขาทุกเรื่องในขณะที่นางทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองการเป็นสตรีที่เข้มแข็งทำให้บรรดาคนที่เข้ามาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเป็นอะไรสำหรับนางกันแน่เพราะมีหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันนางมาคิดดูก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆจึงคิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นแบบที่คนอื่นชอบนางก็จะไม่มีความสุขมาชาตินี้นางก็ไม่คิดจะเปลี่ยนเพื่อใคร เจ้าอิงวาเชื่อว่าไปเฟยหลงยังอายุน้อยอีกไม่นานเขาคงเปลี่ยนใจ เมื่อเขาได้รู้จักนางมากขึ้นกว่านี้ แฮม หนังสือนิทานของข้ามีเรื่องไหนที่พอจะนำไปถวายฝ่าบาทได้บ้างเจ้าคะ ข้าคิดว่านำไปเพียงเล่มเดียวคงไม่เหมาะ ข้าจะทำเพิ่มจากของเสี่ยวหลินไปอีกสองเล่มดีไหมเจ้าคะ เจ้าอิงวารีบเปลี่ยนเรื่องเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ดูเหมือนว่าไปเฟยหลงเองก็เข้าใจ เขาจึงไม่ทำให้นางอึดอัดใจจึงเลือกสองเล่มที่คิดว่าเหมาะสมที่จะถวายให้ฝ่าบาทออกมายื่นให้เจ้าอิงวา เอานิทานสองเล่มนี้ข้าเห็นตัวอักษรเจ้าถึงจะดูแปลกตาแต่ก็งดงามทีเดียวนะ ขอบคุณเจ้าค่ะแต่ฝีมือของข้าสู้ของท่านไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ เขียนความยาวประมาณนี้นะเจ้าค่ะเป็นประโยคสั้นๆในแต่ละหน้า ประเดี๋ยวข้าวาดภาพเสร็จข้าจะนำเนื้อหาในแต่ละภาพให้ท่านเขียนลงไปอีกที ตกลง ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามสมุดวาดภาพก็ถูกเย็บเข้าเล่มเรียบร้อย เจ้าอิงวาใช้เวลาวาดรูปลงไปแต่ละหน้าไม่นาน เพราะองค์ประกอบของภาพไม่ได้มากมายและไม่ต้องละเอียดมากนักก็ได้ แต่ที่เสียเวลาคือต้องรอให้สีแห้งถึงจะลงมือวาดหน้าต่อไปได้ เนื่องจากคุณภาพของกระดาษทำให้ต้องวาดลงทีละแผ่นไม่สามารถวาดหน้าหลังกระดาษได้ หนังสือนิทานภาพวาดเล่มนี้จึงหนามากกว่าที่นางเคยวาดให้ลูกชาย อีกทั้งเนื้อหามันเหมาะสมกับเด็กโตมากกว่าเด็กเล็ก คำอ่านและตัวอักษรจึงมากกว่าหลายเท่านัก ตกเย็นหนังสือนิทานของเจ้าอิงวาก็เสร็จ สมบูรณ์ชื่อหนังสือที่ปักด้ายสีทองบนผ้าไหมสีน้ำเงินว่า แคว้นแห่งความสุข เนื้อเรื่องที่นางให้ไปเฟยหลงเขียนลงไปในแต่ละหน้าคือ วันหนึ่งมีองค์ชายจากต่างแคว้นมาเยี่ยมชมเมืองแห่งความสุขของฮ่องเต้ องค์ชายเห็นว่าผู้คนภายในแคว้นต่างยิ้มแย้มแจ่มใส บ้านเมืองสงบร่มเย็นจึงได้เอ่ยถามฮ่องเต้ว่าเหตุใดชาวบ้านถึงได้มีความสุขกันแทบทุกคนเช่นนี้ฮ่องเต้ทรงตรัสว่าเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ใหม่ๆทุกคนตามมาอวยพรให้พระองค์มีความสุขพระองค์จึงสงสัยว่าแท้จริงแล้วความสุขที่ทุกคนพูดถึงและมอบให้พระองค์หมายถึงอะไรกันแน่พระองค์จึงออกเดินทางเพื่อหาคำตอบฮ่องเต้เดินไปยังทุ่งนาที่แห้งแล้งเจอกับชาวนาจึงเอ่ยถามว่าความสุขของท่านคืออะไรชาวนายิ้มตอบด้วยแววตาที่เศร้าหมองตอบกลับมาว่าความสุขของกระหม่อมคือฝนตกต้องตามฤดูกาลครอบครัวมีข้าวกินอิ่มท้องหน้าหนาวมีผ้าห่มมีหลังคาคลุมที่แข็งแรงจะได้ไม่ต้องทนหนาวอีกต่อไป ฮ่องเต้กลับไปคิดหาวิธีช่วยเหลือชาวบ้านโดยการทำสนามทำเป็นลำธารเชื่อมส่งไปยังหมู่บ้านเพื่อกระจายน้ำเพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำเอาไว้เพาะปลูกในหมู่บ้านของตัวเองชาวบ้านต่างมีความสุขทุกคนต่างอวยพรให้พระองค์มีความสุขความเจริญตลอดไป ต่อมาเมื่อพระองค์เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเจอชายชราคนหนึ่งจึงเอ่ยถามว่าความสุขของท่านคืออะไร ชายชราก็ตอบกลับมาว่าความสุขของกระหม่อมคือการไม่เจ็บไม่ป่วย ร่างกายแข็งแรงจะได้มีแรงทำงานหาเงินมารักษาตัวเองครอบครัวจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน เพียงเท่านี้ก็มีความสุขแล้ว ฮ่องเต้ทราบดังนั้นก็กลับไปจัดหมอหลวงลงพื้นที่คอยตรวจอาการและรักษาคนที่ไม่สบายคนที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาจนหายก็ส่งยิ้มให้พระองค์อย่างมีความสุขพร้อมกับอวยพรให้พระองค์มีความสุขความเจริญตลอดไป เมื่อฮ่องเต้เสด็จกลับวังขุนนางก็วิ่งมาแจ้งว่าตอนนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่ต้องหาวิธีแก้ไขโดยด่วนฮ่องเต้ทรงทราบดังนั้นก็สั่งการให้ทหารทุกคนออกไปช่วยเหลือราษฎรโดยนำเงินส่วนพระองค์ไปซื้อเสบียงอาหารเพื่อนำมาแจกจ่ายในขั้นต้นก่อนจากนั้นก็หาวิธีสร้างเขื่อนระบายน้ำเพื่อให้ลดความเดือดร้อนลง ผ่านมาระยะหนึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ นับต่อจากนั้นก็ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมอีกเลย ชาวบ้านทุกคนต่างมีความสุขและอวยพรให้พระองค์จงมีความสุขความเจริญตลอดไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระองค์จึงทราบแล้วว่าความสุขของพระองค์คืออะไร ความสุขของพระองค์ก็คือประชาชนของพระองค์มีความสุขนั่นเอง จากนั้นเป็นต้นมาฮ่องเต้ทรงเป็นตัวอย่างของคนในแคว้น พระองค์ตั้งใจมอบความสุขให้กับประชาชนวันละสามอย่างทุกวัน เมื่อประชาชนมีความสุขกินอิ่มนอนหลับไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนอนรอความตาย พวกเขาจึงส่งมอบความสุขให้กับคนอื่นต่อไป เป็นเช่นนี้มายาวนานจนกระทั่งเกิดแคว้นแห่งความสุขนี้ขึ้นมา องค์ชายได้ฟังดังนั้นก็กลับแคว้นไปพระองค์ตั้งใจที่จะส่งมอบความสุขให้กับคนในแคว้นของตัวเองเช่นเดียวกัน เพื่อจะให้แคว้นของพระองค์ได้มีรอยยิ้มและมีความสุขเหมือนกับแคว้นแห่งความสุขที่พระองค์เพิ่งจากมา หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ